โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved Mobile กันใน EP ที่ 36 กันแล้วนะครับโอเคนะสำหรับในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปจับเจ้าหมีแบแบนะผมก็คือเจ้าหมีนั่นเองนะฮะที่ได้พูดไว้ในครั้งที่แล้วนะผมเดี๋ยวไม่ได้พูดดิ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับหมีกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะผมซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะใช้จริงๆมันจะกินน้ำผึ้งก็ได้นะมันจะกินน้ำผึ้งก็ได้ หรือมันจะกินเป็นเนื้อก็ได้ หรือจะกินเป็น kibble ก็ได้แต่วันนี้ผมจะใช้เป็น kibble ของ เจ้าคาโน่ในการจับมันนะผมนะ แล้วก็จะใช้ยาคูณ10ด้วยนะผมโอเคจุดเกิดก็คือในป่าเรดวูดเท่านั้นนะผมคือไม่มีโซนหนาวนะจริงๆแล้วเหมือนในเวอร์ชันคอมจะมีแถวๆโซนหิมะปะน่าจะมีมั้งโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมมา ไปเราไปกันนะฮะ คลิปที่แล้วเราไปจับ Terror Bird คลิปนี้เรามาจับหมีที่เดิมอ่ะป่าเรดวูดที่เดิมเลยช่วงนี้นี่เป็นอะไรกับป่าเรดวูดมากไหมวะโอเคเดี๋ยวผมขอรีกระสุนก่อนนะผม โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ผมเตรียมพร้อมนะที่ขี่มันนะผมนะสามารถที่จะ craft ได้ตอนประมาณเลเวลเท่าไหร่วะ ดูก่อนนี่45นะผมก็สามารถที่จะ craft ได้แล้วนะโอเคไปเลยคาเรนจังเหมือนเดิมนะผมโอเคไป ทางนู้นเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเร่ง speed ไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคนะผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงยังป่าเรดวูดแล้วนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดเดิมเลยแหละที่มาในหลายครั้งแล้วนะรู้สึกว่าจะมาจุดเนี้ยหลายครั้งแล้วตั้งแต่ช่วงต้นแบบต้นที่แบบ ต้นที่เพิ่งจะเริ่มเล่นใหม่อ่ะก็มาตรงนี้บ่อยนะผมก็คือแบบเราเดินจากนู้นใช่ไหมแล้วจะไปถ้ำกลางใช่ไหมผมก็เดินผ่านทางนู้นมาแล้วก็มาตรงนี้นะผมแล้วก็ข้ามน้ำมาแล้วก็ไปทางนู้นนะผมคือมาตรงนี้บ่อยมากเลยนะผม มาโคตรบ่อยอ่ะ มาเดี๋ยวเราไป หาหมีกันเลยดีกว่าเหมือนผมจะเห็นหมีอยู่แถวๆนี้มั้งเมื่อตอนที่ผมมาล่อนดูตอนกลางคืนอ่ะ ผมจะลองหาดูก่อนนะคือหมีเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหม จะเห็นว่ามันกัดแบบกัดแรงนะผมมันกัดค่อนข้างแรงเลยนะนั่นไงใช่ป่าวะใช่นะนั่นใช่หมีนะโอเค ไม่ใช่ตัวอะไรนอกจากหมีครับผมโอ้เลเวล10เองเหรอไม่เอาครับผมเลเวลน้อยไป ขอ50อ่ะ50ขึ้นกำลังดีครับผม โอเคเฮ้ยไข่แกลิมิมัสนี่หว่าขอเก็บเลยแล้วกันนะจะได้ทำ kibble ไว้จับเจ้าอาบีเวอร์นะผม โอเคเก็บมา โอเคมาสนใจผมป่ะน่ะ ควรจะมาไล่กัดผมมาดิ <laughs> โอเคตรงนี้มี Terror Bird ด้วยนะเดี๋ยวผมจะหาก่อนนะว่า เฮ้ยอะไรอ๋อตีลิงปล่อยไปครับผมตีลิงก็ตีลิงไปนะ Terror Bird นี่เป็นตัวอันตรายนะ ถ้าหากว่ามันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยในแบบในโลกจริงเนี่ยผมว่าอันตรายมากไอ้นี่จะกัดหอยทากเลยเหรอบ้าไปแล้วมันขดตัวเข้าไปแล้วไอ้โง่อ้าวตีหอยทากตายอีก หอยทากมัน drop อะไรวะ Angler Gel โอ้ย Angler Gel มันน่าจะ drop จากปลา angler มากกว่านะ ผมหาก่อนจริงๆหมีผมว่าแบบปกติมันน่าจะโหดแล้วมั้ง ไม่เอ้ยเจอแล้ว ตัวนี้เปล่าวะที่ผมจะใช้นี่ที่ผมจะหาไปหามาแล้วรอบนึงเจอตัวนี้แล้วผมโอเคเลเวลเยอะเลยนะเอ้าเจอนี่อีกแล้วเหรอ รู้สึกว่ามาแถวนี้ทีไรนี่ไอ้พวกนี้หมาหมู่มากรำคาญโอเคมา เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่ามาเลยครับผม ปิ้ว ไม่ต้องชุบนะ ไม่ชุบเหมือนครั้งที่แล้วนะผมครั้งที่แล้วเนี่ยชุบไง นี่แน่2ทีหลับไหม ไม่หลับเว้ยทำไมหลับยากขนาดนี้เนี่ยเองน่ะ หลับแน่นอนโอเค ดูคอยดูอาการก่อนเฮ้ย ชิบเป่งแล้ว โอ้โหเกือบไปแล้วไง อ้าวตกไปข้างล่างเหรอ นั่นไงว่าแล้วยิงติดซอกหินจริงๆด้วย รีบๆตามไปผมเดี๋ยวมันโดน Terror Bird กัด หมีกับคาโน่พวกนี้มันจะไม่ถูกกันไงไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย Terror Bird อีกแล้ว ตายหาแล้วกัดก่อนกัดก่อนเรียบร้อยโอ้โหเกือบไม่ทัน โอเคไปปล่อยไปกันต้องรีบไปตามหมีก่อน โอเค อย่าหลับในน้ำนะนั่นไงหนีไปในน้ำแล้ว ล่อโอเคดักก่อนดักก่อนดักก่อนมานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิไอ้โง่เอ้าหมีทำไมงั้นต้องอะไรวะโอ้ยยังไม่จบอีกเหรอเองเนี่ย เฮ้ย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  ยังไม่จบอีกเหรอ Terror Bird เอาไปไหนละ ตายห่าแล้วผมว่าผมต้องชุบมันว่ะไม่งั้นตายแน่ๆเลยปืนผมแรงมาก คงต้องไปชุบที่เสาเดิมแหละโอเคงั้นไม่เป็นไรสืบไปเลย ชุบก็ได้ผมแม่งเอ้ย เสียเวลาก็ไอ้ตรงคาโน่นี่แหละ แล้วมาลงมาข้างล่างจริงได้เจอ Terror Bird จริงน่าจะจับอีกทางหนึ่งเฮ้ยอะไรอโล อโลปึ๊บเขาให้ปึ๊บเขาให้ ทำอะไรอะอโล ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอ้าวไม่ตายเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมถึงยังมันไม่ตายโอ้โหแล้วมันกัดตัวอะไรอยู่ ตายไหมกัดกวางโอ้ทำร้ายคนไม่มีทางสู้อ่ะยิงลิงเล่นไหมนี่อ้าวทีเดียวตายเลยเหรอ <laughs> ไปผมไปที่เสาเขียวนะฮะไปชุบมันกันว่าแล้วทำไมหมีต้องชุบ2 ครั้งเลยวะเมื่อปีที่แล้วก็ชุบไปแล้วนะคราวนี้ชุบอีกแล้วเหรอต้องชุบชีวิตทุกทีเลยอะทำไมวะหมีมันดูอ่อนแอมากเลยนะหมีที่แบบจะตายเมื่อตะกี้เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหม คือผมจับมันไม่ได้เพราะว่ามันไปตีกับตัวอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็จะตายคราวนี้มันลงมาข้างล่างแล้วมันเจอ Terror Bird ไง โอเค งั้นเดี๋ยวตัดกันไปตอนที่เราไปถึงที่เสาเขียวกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะผม โอเคแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงที่เสาเขียวแล้วนะครับโอเคได้เวลาจับใหม่ละโอ้โห เฮ้ยบัดซบจริงๆนะผมคือแบบต้องเสีย amber อะ amber นี่ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่เก็บตังค์ไม่ได้ครับผม มา ปึ๊บโอเคอย่าเพิ่งครับผมรอก่อนแป๊บนึงมันทำอะไรอ่ะเฮ้ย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 ทำอะไร ปั๊บเขาให้ มา ปั๊บเขาให้ น่าจะ4 ดอกน่าจะร่วงนะโอเค ปั๊บเขาให้อย่าหนีไปทางนั้นนะ ลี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 ปึ๊บเอาไม่ร่วงอ่ะเอายังอีกเหรอ อะไรวะเอา เจริญพวงไปไหนละ ไปนู่นแล้ว เรียกลูกมาก่อน โอ้เจ็บตกลงมาสูงมากเลย ตกมาข้างล่างนี้ได้ไงเนี่ยทำไมไม่หลับวะ หลับยากชิบเป่งเลย stop จับยากจับเย็นเนาะหมีเนี่ยป้าบเขาให้โอ้โห กว่าจะลาบ เมื่อกี้เจอเพื่อนด้วยคาเรน <laughs> เพื่อนลูกอ่ะนั่นไงเพื่อนลูกโอเคเดี๋ยวไปจิกกันดีกว่าไปจิกเล่นครับผมจิกเล่นนะผมนี่แม้เลเวล25อีกเหรออะไรวะทำไมทำเป็นจราไม่ค่อยเจอเลเวลเยอะเลยโอเคกัดเล่นนะผมกัดเล่นนะฮะกัดเล่นกัดเล่นกัดเล่น <laughs> อีกตัวนึงไปไหนละน่าจะบินหายไปแล้วผมโอเค โอเค กัดตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้นะ เอ้ยถ้าจำได้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีให้มันได้ใช่ป่ะถ้าหาว่ามันเป็นศพอยู่ไงแล้วศพยังไม่หายอ่ะใช่ป่าวะแต่เราไม่สามารถเพิ่มเวลได้อ่ะ นี่เปลี่ยนสีได้จริงด้วย <laughs> โอเคช่างมัน เดี๋ยวเรามาจับกันเลยดีกว่านะผมมา ใส่ยาคูณ10จึ๊บโอเค ดูน้ำหนักดิเฮ้ยผมว่าน้ำหนักก็รับมาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะโหหมีขั้วโลกปะเนี่ยเองอ่ะ นี่มันหมีขั้วโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม <laughs> สีนี้สีขาวเลยเอ้าตอนนี้อากาศร้อนตายละผม โอเคใส่ให้มันกินเลยนะครับ ต้องรออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย รอนานทุกทีเลยอ่ะ โอ้ my goodness รอนานทุกทีแล้วตอนนี้ก็อากาศร้อนด้วย ดีเลยนะเนี่ย <laughs> ดีตรงไหนเล่า โอเคเดี๋ยวเราตัดกลับไปตอนที่เราจับมันได้เลยดีกว่านะผมโอเคเริ่มนะใกล้แล้วนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยครับผมได้แล้วหมีเลเวล82นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาให้ชื่อมันกันเลยดีกว่า ผมจะให้ชื่อมันว่า ชื่ออะไรดีนะ น่าจะชื่อ คุเซะนะผมโอเคให้มันชื่อคุเซะนะฮะคุเซะคุง โอเคมาเดี๋ยวใส่ไปเลย โอเค แล้วเราก็เป่าให้ เดี๋ยว stop อันนี้ก่อน แล้วก็ passive ไว้ ไอ้นี่ passive แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้มันตามมา ไป เดี๋ยวเราจะลองดวลกันเลยดีกว่าลองไปขี่เล่นกันนะฮะไปบู๊กันหน่อยดีกว่าหมีอาจจะเดินช้านิดนึงนะผมว่าผมจะไม่เอา speed ให้มันนะผมแต่ถ้าว่าเราวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เร็วเองอ่าฮะ โอเคไป เห็นไหมเราวิ่งช้าใช่ป่ะ วิ่งช้าไหมตอนแรกแต่ว่าถ้าเราวิ่งไปเรื่อยไหมมันจะวิ่งเร็วเองนะผมแล้วตัวนี้มีนี่ตัวนี้นี่น้ำหนักของน้องหมีนี่ก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะก็ถือว่าไม่ใช่แบบ น้อยๆนะถือว่าน้ำหนักนี่รับได้เยอะมากอ้อเนี่ยเจองูนี่เลยนี่เลยโอเคจัดการงูก่อนนะผมนี่ไหมหอยทากได้ป่ะเนี่ยเอาเฮ้ยตาย โอเคนั่นไข่งูใช่ไหม เนี่ยไข่งูจริงด้วย เก็บมาสิรออะไรเรา กัดพาราเซอร์ไหมไม่กัดหรอก ผมไม่กัดตัวนั้น ดูแล้วอ๋อลืมตัวนี้มันสามารถที่จะเก็บพวกเบอร์รี่ได้ด้วยเหมือนกันนะแถมเก็บไฟเบอร์ได้ด้วยสิเลื่อนขึ้นทำอะไรอ่ะอ๋อเลื่อนขึ้นไปการใช้มือตบแล้วเลื่อนลงอ่ะ เลื่อนลงคือทำงี้เหรอ มันได้อะไรวะเลื่อนลง อ๋ออย่างงี้เลื่อนขึ้นอ๋อมันจะเก็บพวกเบอร์รี่อะไรแล้วก็ไอ้พวกนี้ได้เหมือนกันนะ ก็มันเหมือนกับตอนกัดปะตอนอันนี้คือกัดใช่ไหมอ่ากัดอันนี้คือถ้าเลื่อนขึ้นก็ใช้มือตบนะผมแล้วถ้ากัดอ่ะได้ไฟเบอร์ปะได้เหมือนเดิมอ่ะ โหเจอไข่งูด้วยสุดยอดไปเลยขอเก็บเลยแล้วกันนะ เราต้องการไข่งู เฮ้ยอะไรเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยไอ้พวกแมลงปอพวกนี้น่ารำคาญอ้าว level up แล้วเว้ย น่ารำคาญจริงๆพวกแมลงปอเนี่ย โอเค มาถึงขอ up เป็นอะไรดีอะเลือดปะเลือดขึ้นเยอะไหมขึ้นเยอะอยู่ ขอเป็น damage แล้วกันนะหมีต้องโหดๆที่ damage เฮ้ย มีการทำอย่างนี้ด้วยไม่อยากเชื่อเลยนะเนี่ย โอเค วิ่งมาอย่างนี้นี่มันซากงู กินมาโอเค เราวิ่งไปเรื่อยๆดิเราจะเร็วแค่ไหนวะเฮ้ยเจอบาเรโอนิกว่ะน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ได้อยู่นี่ลองละโอเค บาเรโอนิกได้เป็นคู่ต่อสู้เราได้นะครับนี่เลเวล20เองเหรอ เฮ้ยแต่เรากัดแรงนะเนี่ยบอกแล้วหมีมันกัดค่อนข้างแรง คลิปที่แล้วยังโดนมันกัดไปเลยโคตรแรงจริงๆนะผมเฮ้ยเจอแล้วอ่ะ เจอเหยื่อละนั่นไปเท่าไหร่10เองโอเคน่าจะบวกได้ไม่ยากครับเดี๋ยวเราจะ ไงเดี๋ยวอาจจะต้องหนีลงเดินลงน้ำว่ะ แย่จังเลยเนาะไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวอ้อมมานี้ก็ได้ ลงน้ำแล้วช้ามาผมน่าจะเสียเปรียบมันนะฮะ เสียเปรียบปะเนี่ยเอ้ยปิรันย่าอีกแล้วเหรอ เสียเปรียบจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยอะไร อ๋อคิดว่าเป่าเป็น target ไปอะ target ไว้ป่ะไม่ target นะถ้า target นี่โดนกัดไปแล้วเนี่ย เอาเหรอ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 โอ้ยแรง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 นั่นแหละผมเรียบร้อยตายภายในพริบตา เฮ้ยทำไมมีสัตว์อันตรายเอ้ยอัลฟาเหรออยู่แถวนี้ เฮ้ยเอานั่นไงอัลฟาจริงด้วย ผมจะไม่เอาตัวนี้เข้าไปสู้นะไม่งั้นผมว่ามีหวังได้ตายแน่นอนนะผมโอเคเดี๋ยวจะเป่า stop พวกมัน2ตัวไว้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปสู้กับ Alpha Raptor เอง โอเคเนาะเก็บชิปมาดีกว่า มา stop passive ด้วยเดี๋ยวผมจะสู้กับมันเอง Alpha Raptor นี้ โอเคมันอยู่ตรงนี้ตรงเสาเขียว มาเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง ยังไงนี่ก็ตายฆ่าก่อนให้มันอย่ามาเป็นกว้างก้างของคอเลเวลเยอะด้วยสิตายแล้ว มานี่สิเว้ย มานี่สิเว้ยโอ้โหตัวมันใหญ่มากผมนี่ยิงก่อนทีนึง เอาเหรอเอาเหรอไอ้นี่มันไม่ตะปบนะผมไม่เป็นไร นี่แน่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 เอาดาบซึ่งหน้าเลยมาซึ่งหน้าเลยมาซึ่งหน้าเลยมา คือมันเร็วนะเห็นไหม ถ้าเราวิ่งเนี่ยยังไงก็ไม่ทันนะผมคือมันเร็วมากๆเลยเฮ้ยทันเหรอ ไม่ทันหรอกเดี๋ยวเราวิ่งแข่งกันมาดิจะทันไหมถ้าวิ่งโดดอ่ะไม่ทันนะผมมันเร็วมากเห็นปะ ตายอ้าวไหน เรียบร้อยครับผมได้แล้วนะดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรอ๋อดอกพวกไอ้นี่เองอ๋อ เพราะว่าปืนพวกนี้มันแค่ระดับ master ครับผมไม่เอาหรอกคือระดับ medium อย่างเงี้ยผมจะเอาสีฟ้าไว้นะอันนี้อะไรหรอ แค่นี้เองเหรอจะเอาไปทำไมไม่เอาครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเอา คาเรนมาแทะเนื้อน่องดิ ให้คาเรนมันแทะให้นะผมขอให้นกแทะแล้วกันนะไม่งั้น กลมจะได้น้อยอ่ะเดี๋ยวแทะจะสเตโกนี่แหละเพราะผมจะเอาไปเนื้อน่องไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะปกติผมจะเอาเนื้อน่องเก็บไว้ในตู้เย็นตลอดเวลาครับผมเผื่อว่าจะเอาไว้จับตัวอะไรอะไรไงแล้วเวลาเอาไว้ทำคลิปด้วยเนี่ยได้6อันละ ไอ้นั้นได้เยอะแน่นอนนะไอ้นี้ได้เยอะ ปาบเขาให้ได้100 อันเลยเจ๋งเป้งเอาไว้ย่างแล้วทำพามิเจอกี้ครับผมโอเคนะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่เดินไปเดิมนะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยล่ะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ